บอกเลยนะครับว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ก็มีอนิเมะหลายต่อหลายเรื่องหลายแนวให้เรามาได้เสพกัน โดยเฉพาะอนิเมะฉายโรง นอกจากซูซูเมะโนะโทจิมาริที่เป็นผลงานเรื่องใหม่ของมาโคโตะชินไคเข้าฉายในไทยแล้ว ก็ยังมีอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่จะเข้าฉายในเวลาไล่เลี่ยกันเช่นกันอย่าง NatsuenoTonneruSayonaranoDeguchi คำจากลาของคิมหันต์ณปลายอุโมงค์อนิเมะแนวโรแมนติกแฟนตาซีที่ดัดแปลงมาจากนิยายไลท์โนเวลสุดโด่งดังและขายดีและยังเป็นภาพยนตร์อนิเมะที่คนไทยหลายต่อหลายคนรอคอยกันมากที่สุด
何ここ。中と外で時間の違うトンネルか。遠野くん。私と。では目的が同じなら、二人でこのトンネルを攻略した方が何かと都合がいいでしょ。
พอๆกับผลงานของมาโคโตะชินไคอย่างซูซูเมโนะโทจิมาริซึ่งก่อนหน้านั้น
何様のつもり？
หก หรือ เจ็ด เดือนที่แล้วอนิเมะเรื่องนี้ได้ฉายทางฝั่งญี่ปุ่นไปในวันที่ เก้า กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนใครอยากจะอ่านนิยายนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะในไทยเรามีผู้ถือลิขสิทธิ์เป็นเซนชูคอมิกซึ่งก็มีเพียงหนึ่งเล่มจบ โดยจะเริ่มฉายให้รับชมกันในโรงภาพยนตร์ไทยในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่จะถึงนี้ฉะนั้นครับใครที่สนใจและตั้งตารอคอยอนิเมะเรื่องนี้ หรือใครเป็นแฟนไลท์โนเวลเรื่องนี้ ก็เตรียมตัวนับถอยหลังกันได้เลยครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น คุณต้องไปดูด้วยตาของคุณเองไม่สปอยครับ